ออกเงินมาประเทศเฮาได้หลายแล้วลูก
สี สีเด็กงามปะ
เก่งๆเลย อายุสำนีได้ไปเห็นประเทศนอกสุดยอดแล้วอุ้งอิง เก่งมาก
ประเทศที่
ไปแล้วบัดนี้พ่อไปซื้อรองเท้าก่อน
ประเทศที่หลายคนอยากไป
ใช่
ส่วนใหญ่ก็จะได้ไปอยู่นะต่างประเทศ
ว่านบอกให้สปา
ไปแล้วเด้อดุกดิกบ๊ายบายไปแล้วแม่
เออไปไปโชคดีมันมัน
สู้สู้สู้
อืมเดินทางปลอดภัย
กลับมาเว้าเว้าเว้าญี่ปุ่น
ส่วน
หาผู้เบาญี่ปุ่นมาฝากนี่เด้อ
เด้อ เอาเอาคุณเบาเด็กเด็กญี่ปุ่นมาฝากประวัติแน่ เด็กแหมเอาเด็กญี่ปุ่น
จะไปต่างประเทศคือกันล่ะ
ไปใส่
ลาว
เอาตัวจะไปเล่า
เราชวนไปกลางคืน
เอาก็ต่างประเทศคือกันเนาะ
ไปเล่าตอนกลางคืน มาแรงบ่
ฮะ บ่
ไม่ได้
หน้าไปถึงแมงบ่งดาดหรืออิหยัง
เอาแม่งบ่งดาก็ต้องใส่ยาเนาะ
ผื่นขึ้น
ถ้าปล่อยไว้กลายเป็นสิว
แดงจึ่งครึ่งไหม
คือเราจะบอก
เออมันจะเดินทาง
ฮึ ใครล่ะนี่
ไม่ล่ะ
โอ้
เดี๋ยวอุ้งอิงเดินทาง
เห็นบ่ทักการทักทาย
อวยพรหลานเนี่ยอวยพรหลานเนี่ยน่ะ
ฮึ ตะนาง
นั่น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 
ทักทายเพิ่นแหน่
อือ
ฮึ
พูดพูดพูด
ไปเมืองนอกนะ
พูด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 ยางไปทางพูด
ทางนู้น
ก็จะไปญี่ปุ่น
โอ๊ย ไปรอไปดู
เออ
ว่ามีอย่างละใจ
โอ้ยย่างอ้อม อ้อม
ก็วัดนะ
แต่
อ่ะ
ย่าง ย่างอ้อมโลก
ประตูนี้
บ่เห็น
นั่งยังข้างหน้า
<laughs> นี่นั่งอยู่นั่นล่ะ
เนี่ย
นี่เด้
ไปไหนได้ไป ไปกับทีมงานเลย ดูโตโต
เดินทางปลอดภัยเด้อ
ไปไปเดินทางโชคดีปลอดภัยปลอดภัย
เออ
ไหน
เดินทางโชคดีประสบความสำเร็จ ปลอดภัยพญานาคผู้คุ้มครอง
อืมเป็นไงน้องพี่คุ้มครองแล้ววะ
ทำไงน้องผู้ไอ้โซ่ไปมัน
ไว้ ก็มาอยู่มันได้มันประสบความสำเร็จ
คือ ตอนนี้พายุเข้าประเทศไทยนะครับภาคอีสาน พายุเข้าภาคอีสานนะครับมื้อแลงเขาบอกว่าฝนสิตก
ไล่ไล่หนีก่อน
ฝนสิตกข้ามข้ามมื้อข้ามคืนว่าซั่น
ค่อยๆย่างนี้มันยกเลยค่อยบอก
อืมป้ายแบบนี้
ไปเลยไป คือมันแบบว่า
คือเดินทางรอบนี้นะครับ จะเดินทางไปที่บ้านพ่อโจที่อยู่กรุงเทพนะครับ เพื่อที่จะไปพักอยู่หันคืนนี้นะครับ เพราะว่ามื้ออื่นเช้ามีคิวขึ้นเครื่องหรือว่าเวลาเวลาขึ้นเครื่องแต่เช้านะครับ พี่น้องแต่เช้ามืดเลยนะครับ ก็เลยต้องไปพักอยู่กรุงเทพนะครับ เพื่อสะดวกในการเดินทางเนาะ ก็รอติดตามนะครับทางช่องพ่อเอกนะครับ จะอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับ ว่าน้องอิงอยู่ไสเฮ็ดอีหยังจั่งใดแบบใดก็รอติดตามนะครับ เพราะว่าไปต่างประเทศเนี่ยการอัปคลิป YouTube อาจจะมีปัญหานะครับ ก็อาจจะอัปได้เฉพาะพวกเฟซคลิปเรียวหรือว่าไอ้ทางเพจพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจจังซี่นะครับ ก็รอติดตามเนาะเพราะว่าคลิป YouTube เฮามันข้ามประเทศข้ามเขตบ่ได้นะครับ เห็นเพิ่นไปฮ่องกงรอบที่แล้วเพิ่นอัปกันบ่ได้ก็สิได้เบิ่งว่าน้องอิงเฮ็ดอีหยังอยู่ไสแบบใดจั่งใดก็รอติดตามนะครับพ่อเอกกับทางพ่อโจสิอัปเดตให้เบิ่งนะครับพี่น้องนี่นี่คือการเดินทางไปต่างประเทศครั้งแรกนะครับ ของน้องอิง ส่วนพ่อเอกเคยเดินทางไปต่างประเทศแล้วครับพี่น้อง แต่ว่ารอบนั้นบ่แน่ใจว่าเดินทางรถยนต์น่าจะเดินทางรถยนต์นะรอบนั้นไปประเทศเขมรนะครับ ไปเฮ็ดงานรับเหมาอยู่ประเทศเขมรไปเป็นเดือนสองเดือนนะครับจึงค่อยได้กลับมา แต่ว่าน้องอิงคือครั้งแรกนะครับ การเดินทางโดยเครื่องบินแล้วก็ใส่ถือว่าเดินทางก็พอสมควรนะครับ พี่น้องจากประเทศไทยไปญี่ปุ่นเนาะนี่ไปเที่ยวญี่ปุ่นนะครับ ส่วนบ่าวโทนก็สิไปเที่ยวต่างประเทศคือกันครับพี่น้องเดี๋ยวสิไปต่างประเทศนะครับ ไปครั้งนี้นะครับ ก็มีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ที่อยู่ต่างประเทศที่อยู่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ มารอให้กำลังใจน้อง มารอต้อนรับน้องเยอะเลยนะครับ แล้วก็มี เอฟ ซี พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี หลายท่านนะครับ ที่รอไปส่งน้องอยู่ที่สนามบินนะครับก็รอติดตามความสวยงามเนาะถือว่าเป็นภาพสวยงามนะครับ ที่พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี คอยไปส่งคอยให้กำลังใจนะครับ เป็นภาพสวยงามภาพอบอุ่นนะครับ ที่หลายๆคนอยากเห็นอ่าส่วนน้องก่อนที่ออกเดินทางเมื่อกี้ก็ได้ขอพรแม่หน่อยนะครับ คือการขอพรจากแม่หน่อยจากลุงป้าน้าอานะครับ ขอพรแตะมือของไอ้แตะเท้าแม่หน่อยนะครับ เป็นภาพที่เราเห็นประจำก่อนขึ้นเวทีนะครับ ที่น้องอุ๋งอิ๋งได้ไปขอพรแม่หน่อยอยู่ในเต็นท์แต่ละรอบแต่ละรอบนี่เราจะเห็นประจำนะครับ เป็นภาพที่คุ้นตาของการกระทำของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ที่หลายๆคนเยาวชนหรือว่ารุ่นน้องได้ ยกเป็นไอดอลหรือว่าเลียนแบบ การกระทำดีๆเลียนแบบพฤติกรรม ความการใช้ชีวิตของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ซึ่งหลายๆคนก็ว่า อยากเป็นเหมือนพี่อุ๋งอิ๋ง อยากดังเหมือนพี่อุ๋งอิ๋ง อยาก ดูแลครอบครัวได้เหมือนพี่อุ๋งอิ๋ง นี่คือไอดอลนะครับ นี่คือ แรงบันดาลใจของเด็กๆในประเทศนะครับ หรือว่าในจังหวัดศรีสะเกษเฮานะครับ เห็นเยาวชนหรือว่าเด็กน้อยรุ่นใหม่ มาเป็น เอฟ ซี แล้วเฮาผู้ที่อยู่ใกล้ชิดน้องก็รู้สึกดีนะครับพี่น้องเพราะว่าเออ น้องอุ๋งอิ๋งมี เอฟ ซี รุ่นนี้ มันมันเฮ็ดให้รู้สึกว่ามันเป็นแรงกระตุ้นนะ เอฟ ซี รุ่นรุ่นเด็กเนี่ยจะได้ ยึดแบบอย่างปฏิบัติตัวนะครับ กับครอบครัวและก็การใช้ชีวิตในแต่ละมื้อแต่ละเว็นเนี่ย เฮ็ดแบบใดจั่งค่อยสิประสบความสำเร็จนะครับ นี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่คอยสนับสนุนน้องอุ๋งอิ๋งและครอบครัว รวมถึงสนับสนุนทีมงานหลังบ้านตั้งแต่มื้อแรก จนฮอดมื้อนี้ ถือว่าเป็น ระยะเวลาหนึ่งปี กับอีกเจ็ดเดือน นะครับ ใกล้จะเข้าสองปีแล้วนะครับ พี่น้องก็โอ้ เป็น ยิ่งนานวันยิ่งรู้สึกได้นะครับ ว่าพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี เนี่ยเหนียวแน่น และมีพลังมากนะครับ กับการต่อสู้กับการโจมตีทางโลกโซเชียลต่างๆนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องฝากพ่อพี่น้อง เอฟ ซี ครับเป็นกำลังแรงใจนะครับ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ ฝากเบิ่งโฆษณาเป็นกำลังใจนะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ